พุทธสาวกะ สังฆัง ปิณฑปาตัง โสโหนตุ สาธุ ข้าวของข้าพเจ้า นั่งรอก่อนเจ้าค่ะ สาธุ สาธุนำเด้อ
ขอให้พบได้คุณงาน เถิดสาธุสาธุ เจ้าค่ะ
มามามานี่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 เออครับผม
ช้าๆหน่อยลูกช้าๆหน่อย อย่าว่าอย่าช้าๆหน่อยรอรออาจารย์ก่อนค่ะ
เออครับสาธุ
สาธุ สาธุธัมโมเก่งมาก
เอาใกล้ สุด ประหยัด เอาว่าว่าเอามาทางนี้ครับขอบคุณญาติครับ
เดิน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 ก่อนเลยลูก ก่อนเลยครับ
ช้าๆลูกช้าๆ ไม่ต้องเร็วก็ได้ค่ะช้าๆ
เราใส่บาตรนี่ นี่นี่นี่รอรอรอ
สาธุ สาธุ
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
สาธุอนุโมทนากับทุกอย่างที่ได้นำมานะจ๊ะเออ
สาธุสาธุ
นี้ก็
สาธุ สาธุ ธัมโมเดินมาเดินมาจ้า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อหังพันเต โภชนานัง สารีนัง ปาริสุทธัง พุทธสาวกะ สังฆัง ปิณฑปาตัง โสโหนตุ สาธุ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าวสาลีอันบริสุทธิ์นี้ จงสำเร็จแก่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ขอจงเป็นภาระวะปัจจัย นำข้าไปสู่พระนิพพานด้วยเทอญ สาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานว่า